กราบสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับผมสัน.บางคลาน อีกแล้วนะครับ วันนี้เอาพระนะแท้ๆเลยนะครับนะ มาให้ชมกันนะครับนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ไม่ค่อยมีพระอะไรนะครับ นะ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ วันนี้หลักๆเลยนะครับ หลักๆเลยนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน หลวงพ่อปาน นะครับ หลวงพ่อปานนะครับ ก็ เพิ่งได้มานะครับเพิ่งได้มานะครับ หลวงพ่อเงินนี่ดูง่ายนะครับสี่ชาย เดี๋ยวให้ดูหลวงพ่อเงินก่อนองค์แรก อันนี้สี่ชาย สี่ชายเล็ก พิมพ์สี่ชายเล็ก นะครับพาดูง่ายครับ นะครับหล่ออาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับ นะหล่ออาจจะไม่ค่อยติดเท่าไหร่ นะครับ พร้อมขึ้นคอ องค์นี้ต้องมีเป็นล้านนะครับนะซื้อหากันเป็นล้าน เห็นสึกๆอย่างนี้นะครับนะครับสึกๆอย่างนี้นะครับ วันนี้เอา จะเน้นเอาพระแท้ๆมาให้ชมกันนะครับ นะพระแท้มาให้ชมกัน เดี๋ยวจะแกะให้ชมกันนะครับ เป็นพิมพ์สี่ชาย สี่ชายเล็กนะครับ มีสี่ชายใหญ่สี่ชายเล็ก นะครับ นี่ ดูง่ายๆครับ ดูก้นนะครับ นี่ ธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่ธรรมชาติครับ ดูความเก่าธรรมชาติก่อนนะครับ อันดับแรก เนื้อเหลืองอมเขียวนะครับนะ เนื้อเหลืองอมเขียว นะครับ ดูง่ายๆครับ นี่ นะครับ ความธรรมชาตินะครับ มัน นะเกิดคราบเกิด ความเก่านะครับ ธรรมชาติ พระเป็นร้อยปีนะครับ พระเป็นร้อยปี นะครับ ต้องมีความเก่าธรรมชาติ นะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับขี้ตาสี่ชาย นะครับ สี่ชาย นะครับ ผมให้ชม ใครอยากได้หรือชื่นชอบ แอดไลน์หรือโทรเข้ามานะครับ โทรเข้ามานะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ นี่ องค์นี้ถ้าอยู่มือใหญ่ๆก็ ต้องมีเกือบ2 ล้านนะครับ 1.5 ล้านต้องมีนะครับ อย่างนี้ต้องมีนะครับ พาดูง่ายครับ นี่ครับ คราบออกไซด์คราบโอ้โห นะครับความเก่านี่ ใช้เวลานะครับใช้เวลา นี่ครับใช้เวลา การเวลาบ่งบอกนะครับ การเวลาบ่งบอก ครับตาสวยๆองค์นี้สวยๆเนี่ยต้องมี5 ล้านหรือ7 ล้านนะครับสวยๆเนี่ยครับ หลวงพ่อเงินตอนนี้ไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกนะครับบอกเลยว่า มี10 ล้านมีนะครับองค์สวยๆนะครับ10 ล้านมีนะครับ นี่ครับ ประกันแท้ให้เลยนะครับนี่ บอกเลยว่าประกันแท้ให้ นะครับประกันแท้ให้นะครับ นี่ครับ นะครับแท้ร้อยตานะครับองค์นี้แท้ร้อยตานะครับ นี่เช่ามาไม่ถูกนะครับองค์นี้ นะเช่ามาไม่ถูกนะครับ เอาคนชอบคนใช่จริงๆนะครับนะ พระผมนี่ไม่เคยแบบ จะขายแพงนะครับเพราะว่าเรา ราคากันเองนะครับ ราคากันเองนะครับ เอาคนชอบคนใช่นะครับ ดูชอบดูใช่นะครับมาเลยครับนะ ทักมานะครับ โอเคนะครับ อ่ะนี่องค์หนึ่งนะครับองค์นี้โอ้โห นานๆจะ ได้สักองค์นะครับนะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับหลังแบบ พิมพ์ใหญ่หลังแบบ นะครับ พร้อมตลับเพชรนะครับ นี่แกะให้ชม ถ้าอยู่ในมือใหญ่ๆนะครับองค์นี้ต้องมี ถึง10 ล้านนะครับ10 ล้านบางคนเปิดเป็น100 ล้าน นะครับหลวงพ่อแก้วเนี่ยครับนะ นี่ครับดูเม็ดลักครับ นี่ครับ ดูง่ายๆครับ นี่ ดูง่ายไหมครับ นี่ ขอคนดูเป็นนะครับ นี่ต้องดูเป็นนะ แห้งๆครับ แห้งๆครับ นี่ ผมเปิดไป2.5 ล้านนะครับ2.5 ล้านนะครับ หลายท่านชอบมากนะครับขอ คิดดูก่อนมั่งอะไรเงี้ยครับมีต่อมาถ้าไม่ หลักแสนต้นๆอะไรเงี้ยครับนะ นะ ต่อกันมาเยอะมากนะครับนะกลุ่มในกลุ่มเพื่อน นะครับ ลูกค้าประจำนะครับก็ต่อกันค่อนข้างเยอะ นี่ครับดูมีเม็ดลักนะครับนี่ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสภาพสวย นะครับสวยมากนะครับตรงนี้ นะ นี่ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับหลังแบบพิมพ์ใหญ่ นะครับ หลังแบบพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูให้ชอบให้ใช่นะครับ นะครับนี่ โอเคนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ นี่ครับดูความเก่านะครับดูนะครับดูง่ายมากครับองค์นี้ถือว่า นานๆจะเจอสักองค์นะครับ ครบสูตรนะครับนะครับเมตตามหานิยมนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ครบวงจรนะครับปิดตา นะครับปิดตาหลักล้านนะครับอันดับหนึ่ง ของปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ องค์ดารานะครับเป็นร้อยล้านนะครับนะเป็นร้อยล้าน นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เอาพระแท้ๆมาให้ดูกันนะครับ มาดูนี่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น ตีหลวงพ่อปานนะครับ ปิดตาหลวงพ่อปานนะครับ พ่อปานวัดเครือวัน หลวงพ่อปานวัดเครือวันนะ เดี๋ยวมาดูนะครับ นี่ก็ดูง่ายนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับ เป็นรักมิตรอะไรยังครบนะครับ ย่อนสวยนะครับพระโดล้างนะครับ พระโดล้างนะครับ ตระกูลปิดตานะครับนะวันนี้เอา ปิดตามาให้ดูกันสององค์นะครับ นี่ เอาคนชอบคนใช่นะครับต้องบอกก่อนนะครับ ชอบก็ค่อยทักมานะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแต่ละองค์ให้อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้รวมๆให้ดูก่อนนะครับ ฝากกดติดตามนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ซื้อไม่ว่านะครับนะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้คลิปใหม่ๆจะได้เด้งขึ้นนะครับ โอเค นะครับ น่ารักครับกำลังน่ารักเลี่ยมทองกำลังสวย นะครับ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับขอคนพร้อมปิดนะครับใครที่ชื่นชอบจริงๆต้องเอาคนชอบจริงๆนะครับนะแล้วก็ ขอคนพร้อมปิดนะครับต้องบอกก่อนนะครับ ผมมีราคาให้ทุกองค์นะครับผมมีราคาให้ทุกองค์นะครับนะอันนี้เป็น พระแท้ทั้งหมดนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไม่ชอบก็ผ่านนะครับแล้วก็ขอคนมีมารยาทนิดนึงนะครับ ไม่ต้องมาสวดไม่ต้องมาอะไรกันนะครับนะไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับ นะ เพราะว่าผมมันมีทั้งคนเกลียดทั้งคนชอบนะครับต้องบอกก่อนนะครับ โอเควันนี้ผมสัน.บางคลานฝากเบอร์ติดต่อนะครับ0889595294นะครับแล้วก็ add ไลน์ก็ ee5577 นะครับ e เล็ก5577นะครับก็ add เข้ามานะครับขอภาพเพิ่มเติมได้ นะครับขอภาพเพิ่มเติมได้ โอเคนะครับวันนี้ผมสัน.บางคลานไปก่อนครับ สวัสดีครับ